เอ้ย เอ็นกาส <laughs> อย่างบอง กูกำลังมาแรงดังกับคลื่นลูกใหม่ วิ่งหาที่ยึดให้มันและรุ่นใหญ่ แสงอาทิตย์เจิดจากการเดินทางของกูมีขบวนนำหน้า Hey hey you get it วันนี้กูได้บิงโก เป็ดกูมีเยอะมีตั้งแยะเดี๋ยวกูยิงโชว์เด็กแถวบ้านอยากไปเสิร์ฟบ้านโวกเวกโวยวายแปะแปะตายก่อนโตคนก็มองว่าพวกกูเป็นแค่นักเลงทั้งที่กูน่ะท่องจำร้องรำและก็ทำเพลงกูไม่สั่นทอนบนเส้นทางที่สัญจรเพราะกูเลือกเองไม่แคร์สายตาใครกูไม่หวั่นเกรงไม่มีวันเบี่ยงเบนไปทางอื่นตั้งอกตั้งใจกันยันดึกดื่นความเป็นฮิปฮอปที่พวกกูไม่คิด stop คิดว่าตัวเองเป็นสตีฟจ็อบความจริงพวกมึงมันกิ๊กก๊อกเห็นแล้วมันคันยิ่งกว่าผดผื่นไอ้พวกไม่มีจุดยืนคำนี้กำลังจะด่ามึงคืนกูไม่มีหรอกปงปืนมีแต่คำแสลงมีน้ำลายมึงรีบกลืนเย้แมง พวกกูเฟี้ยวฟ้าบนทางเท้า พวกกูแน่นแฟงไม่มีแตกรับ ความจริงไม่ได้สามหาวอยากได้ที่อ้างอิงไปถามสาวสาวบอกกูเมาควันหน้าขยะแขยง บอกกูตัวดำหน้าขยะแขยง บอกกูถูกจองจำหน้าขยะแขยงไอ้สัตว์หัวคิดพวกมึงนั่นแหละที่คิดมันแพงไอ้เพลงกูทำคนฟังหึมหำเพลงกูเปลี่ยนคนขาวให้อยากดำไอ้ เพลงกูสอนไอ้พวกไม่หลาบจำเพลงกูทำผู้คนเลิงระบำไอ้ ถ้ามึงยังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะสอนจนระยะบนสมองมึงถึงตับไตจงเข้าใจแล้วก็รีบกลับไปไอ้พวกโง่เง่าแมงเม่าคนบินกับข้าวกองไฟคุณก็รู้มีเจ้าหน้าที่อย่าลุกลน เจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าบีมันซุกซนอยากจะอยู่ร่วมกันก็ต้องอดทนความดีความเร็วในเครื่องแบบมีปะปนคอยเรียกถ่ายคนยากจนคนยากจนคนยากจนคนควรอยู่บนหลังควายไม่ใช่สุขสบายบนหลังคนอ่อ Nigga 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 yeah Nigga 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 Huh Fuck the po po man. I'm a police fuck the police Fuck the po po man. เบื้องบนธรรมดากลุ่มนกโบยบิน เบื้องล่างก็ธรรมดากลุ่มคนโกงกิน Hey บอกกูเมาควันหน้าขยะแขยง บอกกูตัวดำหน้าขยะแขยง บอกกูถูกจองจำหน้าขยะแขยงไอ้สัตว์หัวคิดพวกมึงนั่นแหละที่คิดแพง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 
ความจริงไม่ได้สามหา อยากได้ที่อ้างอิงไปถามสาวสาว บอกกูเมาควันน่าขยะแขยง บอกกูตัวดำน่าขยะแขยง บอกกูถูกจองจำน่าขยะแขยงไอ้สัสหัวคิดพวกมึงนั่นแหละที่คิดแพง ไอ้ กูทำคนฟังหืมฮ่าเพลงกูเปลี่ยนคนขาวให้อยากดำอาย เพลงกูสอนไอ้